สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลง raid ป้อมปราการดันฟอนนะครับ raid นี้เป็น raid สี่แบบเดี่ยวนะครับ แล้วก็บอสตัวนี้ชื่อว่าอวาแลนนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าบอสน้ำแข็งนะครับ มันจะได้เรียกได้ง่ายนะครับผม และเข้าใจกันทุกคน แล้วก็ ขั้นที่หกนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เพราะว่า ผมได้ทำคลิปของบอสตัวอื่นไปแล้วครับ อยู่ในขั้นที่หก ผมจะลงคลิปขั้นที่หก คลิปนี้เป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะทำของขั้นที่เก้านะครับ แต่ก็เร็วๆนี้นะครับผม ก่อนอื่นเราไปดูทีมกันก่อนเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในทีมที่ผมใช้ลง raid ขั้นที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ อาเดลนะครับ เป็นตัวละครที่มี skill ตั้งสถานะทั้งปาร์ตี้นะครับ จะตั้งสถานะน้ำแข็งนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวตั้งสถานะนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ใส่เซตเพิ่มเลเวล skill ไปเลยครับ เพราะว่ายิ่งเลเวล skill เยอะนะครับ ยิ่งต้านสถานะได้ เปอร์เซ็นต์สูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ห้าชิ้นไปเลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ แล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ อาเดลของผมจะอยู่ที่เลเวลสามสิบห้านะครับ ในขั้นที่หกนะครับ เราควรที่จะมีเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปสำหรับลงขั้นที่หก นะครับผม ต่อไปนะครับเซอินนะครับ เซอินมีความสำคัญต่อ raid นี้ก็คือว่า เซอินมี skill พิชิตบอสน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เซอินเนี่ยสามารถเลือกเป็นเซอินแดงหรือเซอินฟ้าก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเซอินฟ้านะครับ เนื่องจากผมไม่มีเซอินแดงแล้วก็ ผมคิดว่าเซอินฟ้าน่ะหาง่ายกว่าเซอินแดงแล้วก็น่าจะมีกันหลายคนครับ ก็เลย ขอแนะนำในเรื่องของการใส่ไอเทมด้วยเลยนะครับ การใส่ไอเทมของเซอินฟ้านะครับ ผมแนะนำให้ใส่เซต critical ห้าชิ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าในนี้ผมหาเสื้อไม่เจอนะครับ ผมก็เลยหาอะไรมาใส่ไว้ก่อนนะครับ อุดรูไว้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทำ damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับผม ต่อไปนะครับ ตัวนี้ครับผมใช้เป็นเลนนะครับ ในตัวที่สาม สามารถเปลี่ยนเป็นตัว damage ตัวอื่นได้นะครับ แต่ส่วนผมตอนนั้นผมไม่มีตัว damage ที่ดีกว่านี้ครับ ผมเลยใช้เลนในการลงนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้เลนอยู่นะครับ ที่เป็นเลนฟ้าผมแนะนำให้ใส่เซต critical ห้าชิ้นไปเลยนะครับ เหมือนกัน เพราะว่า ตัวเลนนะครับ ถ้าทำ damage แล้วติด critical นะครับ ตัวที่โดนติด critical เนี่ย จะติด skill ติดตัวของเลนนั่นก็คือจะได้รับ damage มากขึ้นนะครับ สามารถซ้อนทับได้แต่ ผมก็จำไม่ได้ว่าซ้อนทับได้เท่าไหร่ แต่ก็ใส่เซตคีดีอยู่แล้วครับ เออครับ ตัวนี้มันตัว damage นะครับ ใช้ตัวอื่นได้เหมือนกัน ต่อมานะครับผมใช้เป็นคารินนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง heal นะครับ สามารถใช้ตัวอะไรก็ได้ หรือ ปกติผมจะใช้เชนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเหมือนผมจะขี้เกียจนะครับ แบบอยากผ่านง่ายๆครับ แบบผ่านแบบสบายๆครับ ใช้คารินครับผม คารินเนี่ยจะดีตรงที่แบบว่าสมมุติเรา วิ่งพลาดหรือเรา skill บอสไม่ทันมีตัวละครตายอย่างเงี้ยครับ คารินสามารถใช้ ultimate skill นะครับ ชุบชีวิตคนที่ตายมาได้นะครับ แล้วก็ เซต item ที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นเซตลด cooldown นะครับ เนื่องจากทำให้คาริน heal ได้บ่อยมากขึ้น แล้วก็ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะดีสำหรับตัว heal นะครับ ในการลง raid หรือว่าใครสะดวกใช้เซตอื่นก็ได้นะครับ แต่ ตอนที่ผมลงตอนนั้นนี่ของผมยังไม่ได้มีสีแดงเลยครับ ของสีฟ้าหมดเลยก็ผ่านได้แล้วครับ หลังจากที่ผมแนะนำทีมแล้วก็เซต item ไปแล้วนะครับ ผมจะมาเกริ่นเกี่ยวกับบอสนิดหน่อยนะครับ ในขั้นที่หกก็คือ บอสในขั้นที่หกของด่านน้ำแข็งนี้นะครับ คือว่าบอสตัวนี้จะ โจมตีไม่ค่อยแรงเท่าด่านอื่นนะครับสำหรับผมนะครับ ที่ผมคิดในตอนนั้น ก็คือผมอ่ะอัดคลิปลงไว้เมื่อวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว ผมมีความรู้สึกว่าบอสตัวเนี้ยตีไม่ค่อยแรงครับ ผมสามารถเอาแทงยืนได้เรื่อยๆเลยครับ แบบไม่ต้องขยับ แล้วก็ให้ตัว damage และตัว heal ยืนหลังแทงอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้โดน skill ที่บอส ทำออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ดู gameplay ที่ผมอัดไปเลยนะครับ มาถึงนะครับ ก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ วิ่งไปใส่บอสแบบไม่รู้เรื่องนะครับ จริงๆมาถึงอาจจะต้องหลบ skill บอสก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ถึงค่อยไปตีได้นะครับ แต่อันนี้คือการลงครั้งแรกของผมไม่ค่อยรู้อะไรครับ เพราะว่า raid บอสน้ำแข็งนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากตอนแรกครับ เพราะว่าปกติก็ยืนรับแทงแทงตีตีตายครับ จบ แต่คือขั้นสูงขึ้นครับ อาจจะต้องเริ่มหลบ skill มากขึ้นนะครับ เพราะว่าโดน damage บ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าในขั้นนี้นะครับ ผมมองว่ามันยังเบาสำหรับ ขั้นที่หกนะครับ บอสตัวอื่น สามารถทำได้ดีกว่านี้ครับสำหรับผมนะ ในตอนตอนนั้นเลย ส่วน ส่วน gameplay นี้นะครับ ผมจะตัดเสียงออกนะครับ เนื่องจากว่ามีเสียงรบกวนอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าทำให้คนที่ดูเนี่ยรู้สึกรำคาญครับ ผมก็เลยพูดแทนนะครับ แล้วก็อาจจะรำคาญผมแทนก็ได้ก็สามารถปิดเสียงได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมก็อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะกลัวคลิปมันจะเงียบไป อ๋อ แล้วก็ที่ผมไม่ได้ลงเลยนะครับ ในตอนอัดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ ประมาณเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ ผมมีธุระนะครับ ที่จะต้องทำจึงไม่ว่างมาลงคลิปนะครับ แต่ก็ จะทยอยลงนะครับ หลังจาก raid นี้นะครับ เป็น raid ขั้นที่หก ต่อไปผมจะลง raid ขั้นที่เก้านะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ น่าจะได้ลงครับ ยังไม่ค่อยว่างครับ เนี่ยครับพอบอสนะครับวิ่งมากลาง map นะครับ มันคือจังหวะที่เราอะรอกด skill พิชิตบอสไว้เลยนะครับ ผมแนะนำให้กดตอนที่หลอดเกือบจะเต็มนะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นอ่ะ เราจะสามารถตีฟรีได้สักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยกดครับ ก็ถ้าเอาตามความเป็นจริงครับ การ tank บอส raid นี้นะครับ เราควรที่จะให้ตัว damage ไปยืนหลังบอสนะครับ แล้วก็ให้ตัวแทงอ่ะมายืนข้างหน้านะครับ เพราะว่าบอสอ่ะ ใช้ skill เป็นครึ่งวงกลมแล้วก็แนวเส้นตรงนะครับ ส่วนใหญ่ แล้วก็เนี่ยบอสอ่ะบางทีอ่ะมันจะเรียกแท่นอ่ะแท่นน้ำแข็งหรือแก่นแก่นแท้อะไรสักอย่างนะครับ ออกมา คือผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบอสครับ แต่ผมคิดว่าตีก่อนน่าจะดีดีกว่าครับ เพราะว่า อย่างที่เราเคยเห็นใน raid ของ dungeon พัฒนานะครับ ของบอสตัวเสาหินนะครับ เวลามันเรียกออกมา มันจะลด damage เราทำให้เราตีบอส เบาลงนะครับ ผมเลยต้องตีทิ้งครับ ผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรเหมือนกัน แล้วก็เมื่อกี้นะครับ สังเกตได้ว่าเซอินผมตายนะ แต่ว่าผมมีคารินครับ ผมไม่ค่อยสนอะไรครับตอนนั้น ผมก็ให้คารินชุบขึ้นมาแล้วก็ฮิวครับ แล้วก็เห็นไหมครับ บาง skill ผมก็ไม่ได้หลบนะครับ แต่ ตัวละครหรืออัศวินผมก็ไม่ได้ตายครับ ผมก็ให้รอ คารินอะฮิวขึ้นมาครับ มันไม่ต้องมีอะไรมากครับสำหรับขั้นที่หกด่านน้ำแข็งนะครับ แล้วก็สังเกตที่มุมขวานะครับ มันจะเห็นเลเวลของเอเดลอะเลเวลแค่สามสิบห้าครับ แล้วก็ set item อะ เลเวล skill บวกสามนะครับ ก็สามารถลง raid นี้ได้สบายๆแล้วครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมน่าจะไม่มีอะไรอธิบายแล้วนะครับ น่าจะให้ดูกันไปเรื่อยๆแล้ว พอบอสก็ใกล้จะตายแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ แล้วก็จะพยายามครับ แล้วเจอกันครับผม